ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้แอบมาขุดแปลงมันของเกษตรกรครับ เจ้าของมาเรียบร้อยแล้วครับ ที่ท่านเห็นนี้ใหญ่ยาวพอสมควรครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ ไม่เป็นการเสียเวลาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมแดง พัทรภูมิเผือกพันธ์นะครับ อยู่ ชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับผม
แปลงนี้ของพี่เนาะ
ครับผมครับ
มาแอบขุดกันเรียบร้อยฮะ มันสำปะหลังอายุกี่เดือน
อันนี้3 เดือนนะครับ 3 เดือนครับผม
3 เดือน 3 เดือนนะแค่ 3 เดือนเอง
ครับ 3 เดือน ครับ
พันธุ์อะไรครับ
เป็น แขกครับแขกดำ
นะครับ
ครับผม
เรารู้สึกว่าจะมีหลายพันธุ์เนาะปนอยู่ในนี้
ครับน่าจะเป็นหลายพันเพราะมันส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะรวมๆกันมา ครับ
แต่ที่เราขุดเนี่ยพันธุ์แขกดำ
ครับ
นะครับ อายุ3 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ3 เดือน
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับพี่ใหญ่
ยาวไหม
ใหญ่ยาวน่าจะยาว
แล้วคิดว่าจะใหญ่ไปกว่านี้ไหม
ครับ ครับ น่าจะใหญ่กว่านี้เพราะเดี๋ยวต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของโฟที
นะครับ
ต่ออีกสัก2-3 เที่ยว
แล้วใช้ไปแล้วกี่เที่ยว
ใช้ไป2 เที่ยวแล้วครับ
2 เที่ยวแล้วนะ
ครับผม
ที่ตั้งอยู่นี่นะ
ใช่ใช่พี่
นะครับ แล้วปุ๋ยใส่ยัง
ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้ใช้เลยครับ
ทำไมไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะ
ก็ ตัวนี้ก็ให้ ตอบโจทย์ได้นะครับว่ามัน เป็นที่น่าพอใจอะครับ
นะ
ครับ
ครับ เราก็เลยยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ดีจะได้ประหยัดเนาะ
ครับผมประหยัด
ปุ๋ยแพงไหมล่ะช่วงนี้
โอ้โห
นะ
เกือบ 2,000 แล้วครับตอนนี้เกือบ 2,000
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว
แล้วใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยคิดว่ามันเปลืองมันแพงไหม
ไม่แพงนะครับไม่แพงถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยแล้วตัวนี้คุ้มกว่าเยอะครับ
คุ้มกว่าเยอะเนาะ
ครับผม
นะครับ สมัยก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะ
อันนี้20 ไร่
20 ไร่นะครับ20
ครับ
ไร่เราเคยได้ผลผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ย
อยู่ไร่ประมาณ3 ตันกว่า
ไร่ละ3 ตันเอง
ครับ
นี่คือผลผลิตแต่ก่อน
ครับแต่ก่อน
แล้วคิดว่า3 เดือนที่เราขุดมาดูเห็นหัวใหญ่หัวยาวแบบนี้นะครับจากการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีคิดว่าผลผลิตเพิ่มไหม
เพิ่มครับเพิ่มแน่นอนเพิ่มดูแล้วน่าต้องเพิ่มนะครับ
ตั้งเป้าไว้ที่ไร่ละเท่าไหร่
เอาแค่12 ตัน
นี่12 ตันต่อไร่
<laughs> ครับผมครับ
ขอให้สมพรปรารถนาสำหรับพี่แดงนะครับ
ครับ ครับ
ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีของเราในการเขาเรียกว่าลดการใช้ปุ๋ยนะครับ
ครับผมครับ
นะครับและที่สำคัญตอนนี้3 เดือน ใหญ่ยาว นะครับมาเรียบร้อยแล้วฮะยังต้องใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยเพราะอีกหลายเดือนเนาะ
ครับครับ ครับผม
เอาใจช่วยครับ
ครับ
ขอให้มีผลลัพธ์แบบนี้นะครับจนเก็บผลผลิตได้ถึง12 ตันตามที่ตั้งใจไว้
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงครับเปิดประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ฟังกันในส่วนของมันสำปะหลังของพี่แดงนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ